ช่องของเรานำเสนอรถหรูระดับไฮเอนด์และซูเปอร์คาร์หายากจากทั่วโลกให้คุณได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดทุกดีไซน์และพลังที่ไม่ธรรมดา วันนี้เราจะพาคุณไปชมสุดยอดผลงานทางวิศวกรรมที่เปรียบเสมือนงานศิลปะที่เคลื่อนไหวได้ สองพันยี่สิบห้า Pagani Zonda HP Barchetta รถที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตำนานและเป็นการอำลารุ่น Zonda อย่างยิ่งใหญ่ Pagani Zonda HP Barchetta ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ใช่รถที่ผลิตเพื่อจำหน่ายทั่วไปแต่เป็นรถที่สร้างขึ้นเพียง สาม คันทั่วโลก และแต่ละคันมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดย horacio pagani ตั้งชื่อรุ่นว่า เอช พี ซึ่งย่อมาจากชื่อของเขาเองและคำว่า barchetta มาจากภาษาฝรั่งเศสที่หมายถึงเรือเล็กแบบเปิดประทุนซึ่งตรงกับดีไซน์ของรถที่ไม่มีหลังคาและเน้นความเรียบหรูตามสไตล์คลาสสิก ดีไซน์ของ Zonda HP Barchetta แตกต่างจาก Zonda รุ่นก่อนๆอย่างชัดเจนตัวถังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์แบบเปลือยลายมีการใช้วัสดุไทเทเนียมและอลูมิเนียมร่วมด้วย หนึ่งในสามคันของโลกมาพร้อมตัวถังสีน้ำเงินเข้มลายคาร์บอน ล้อหลังมีฝาครอบบางส่วนที่ออกแบบเป็นพิเศษเพื่อความสวยงามแบบย้อนยุค เบรกเป็นแบบคาร์บอนเซรามิกที่ตอบสนองเร็วและทนความร้อนได้ดี ส่วนล้อเป็นล้อฟอร์จอน้ำหนักเบาพร้อมยาง Pirelli P Zero Trofeo R ที่ออกแบบมาเพื่อความเร็วสูงโดยเฉพาะ เครื่องยนต์ วี สิบสอง ขนาด เจ็ดจุดสาม ลิตรที่ไม่มีระบบอัดอากาศเป็นผลงานร่วมกันระหว่าง Pagani และ Mercedes เอ เอ็ม จี ให้พละกำลังกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า แรงม้าแรงบิดสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังไปยังล้อหลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีดการเลือกใช้เกียร์ธรรมดาในยุคที่รถไฮเปอร์คาร์ส่วนใหญ่ใช้เกียร์อัตโนมัติสะท้อนความตั้งใจของ Pagani ที่ต้องการให้ผู้ขับขี่สัมผัสกับการควบคุมรถแบบดิบที่สุดอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาเพียง สามจุดหนึ่ง วินาที ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้องโดยสารตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ทั้งคาร์บอนไฟเบอร์แบบด้านแผงควบคุมอลูมิเนียมที่กลึงด้วยมือ พวงมาลัยไม้แบบย้อนยุคเบาะหนังที่เย็บด้วยมือและออกแบบให้เข้ากับโครงสร้างโมโนคออกของรถโดยตรง หน้าปัดแสดงผลเป็นแบบเข็มทั้งหมดให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถแข่งยุค เก้าสิบ ที่หรูหราที่สุดในโลกระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้ง สี่ ล้อพร้อมโช้คอัพแบบปรับระดับได้ของโอลินให้ทั้งความนุ่มนวลในการขับบนถนนทั่วไปและความมั่นคงเมื่อขับด้วยความเร็วสูง แม้ว่า Pagani Zonda HP Barchetta จะไม่มีหน้าจอสัมผัสหรือระบบช่วยขับอัตโนมัติ แต่ก็มีระบบ จี พี เอส และระบบเสียงที่ซ่อนอยู่ในคอนโซลกลาง ซึ่งออกแบบให้กลมกลืนกับดีไซน์โดยรวม จุดเด่นอีกอย่างคือกระเป๋าเดินทางที่ผลิตขึ้นเฉพาะรุ่นพร้อมโลโก้ Pagani และสามารถจัดเก็บได้พอดีกับช่องเก็บสัมภาระด้านหน้า ราคาของ Zonda HP Barchetta นั้นสูงลิ่วโดยมีรายงานว่ามีมูลค่ามากกว่า ห้าร้อย ล้านบาทขึ้นอยู่กับสเปคและประวัติของเจ้าของ หนึ่งในสามคันนี้เป็นของ horacio pagani เองส่วนอีกสองคันอยู่ในครอบครองของนักสะสมระดับสูงที่ไม่เปิดเผยตัวตน การจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ไม่ใช่เพียงแค่มีเงิน แต่ต้องได้รับเลือกและมีความผูกพันกับแบรนด์อย่างแท้จริง สำหรับผู้ที่สนใจค้นหารถรุ่นหายากอย่าง Pagani Zonda HP Barchetta ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ในประเทศไทย แนะนำให้ใช้เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชัน Auto Trader Thailand โดยสามารถค้นหาชื่อรุ่นในช่องค้นหา เลือกหมวดซูเปอร์คาร์หรือกรอกช่วงราคาที่ต้องการจากนั้นระบบจะแสดงรถที่มีประกาศขายตรงกับความต้องการของคุณ อย่างไรก็ตามเนื่องจากรถรุ่นนี้มีเพียง สาม คันทั่วโลกโอกาสในการพบเห็นหรือซื้ออาจแทบเป็นไปไม่ได้ แต่คุณสามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนไว้ล่วงหน้าเผื่อมีการประกาศขายจากเจ้าของหรือดีลเลอร์ในอนาคต เมื่อเรามองย้อนกลับไปที่ประวัติศาสตร์ของ Zonda จะเห็นได้ว่าทุกคันที่ผลิตออกมาล้วนมีความพิเศษ ทั้งในแง่ของดีไซน์เครื่องยนต์สมรรถนะและความหายากซึ่ง H P Barchetta ก็เป็นตัวแทนแห่งความสมบูรณ์แบบในทุกด้าน ทั้งยังเป็นการอำลา Zonda อย่างสง่างามก่อนที่ Pagani จะเดินหน้าสู่ยุคของฮุเอราและยูโทเปียอย่างเต็มตัวรถคันนี้ไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่มันคือผลงานศิลปะที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของผู้สร้างอย่างแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากเห็นรถหายากระดับโลกคันอื่นๆ อีกอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวของโลกยานยนต์หรู ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า